การร้องเพลงอะใครก็ร้องได้แต่ร้องมั่วๆแล้วมีลูกคู่
เอาก็นี่ไงเพลงก็ร้องกันแบบหมู่ๆเลยไง
รายบุคคลมาเลยดีกว่าชัด
โอ้โหทลายบุคคลสบายมากเลย จะฟังอะไร
ๆปรึกษาผมสกการจะร้องเพลงแล้วก็
คุณคุณเป็นใครอะต้องไปปรึกษาคุณ
ผมสอนหมดนักร้องไม่ว่าจะเป็นไอ้เพลินไอ้พจน์ไอ้ยศไอ้บองผม
โอ้สอนรุ่นนั้นมาเลย
อือหือ
โอ้ยเก่าแก่ไหม
อยากจะ อยากจะสมัครเป็นลูกศิษย์สักคน
เฮ้ยเก่าแก่เก่าแก่
ฮะ
อยากจะสมัครเป็นลูกศิษย์เผื่อจะดังแบบเพลินไวยพจน์อะไรเงี้ย
คุณชอบใคร
ผมชอบมากที่สุดคือเย็นจิตพรเทวี
sample ผมฟังนี่
จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุงจากแดนทุ่งลุยลาย
เออไปช่วยแม่จับอึ่งเถอะ
ร้องไม่เป็นแล้วเข้ามาร้องจากอีสานบ้านมามาอยู่กรุงมาอยู่ทุ่งมาก็มา
เออไปชวนเออเออเออไป
จะมาทำไม
ลองว่ามีสัญลักษณ์ของเขา จากอีสานบ้านมาสู่เมียงกรุง
มึงมึงก็พลาดจังกับเมียงนะ
จากอีสาน
ปากใหญ่ไป เฮ้ยอย่างมึงให้ไปเลยไม่เอาหรอก
เย็นจิตเพื่อจะดี
อ่ะ
อ่ะฮะ
อ่ะลองนี่
จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุง มาพุ่งพุ่งออกมาไป
ไปไหนก็ไปเถอะ
ทำไมอะฮะ มันเป็นยังไงเอ๊ะจะเป็นเอออาจารย์จะสอนได้ไงวะ
ก็ร้องดีทุกคนนะ
การร้องเพลงเย็นจิตพรทวีเป็นนักร้องภาคอีสานคนเดียวที่รักษาเอกลักษณ์เขาไว้
เอกลักษณ์เย็นจิตเขามียังไง
เขาร้องไปถ้าผู้มีเกียรติรู้เลยว่านี่คือเย็นจิตร้อง
จะรู้ได้ยังไงว่าคือเย็นจิต
จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุงจากเมืองกรุงลุยลายนี่เย็นจิต คิดถึงลูกจันทร์บ้านอยู่สุพรรณบุรีจากกันมาอายอายนี่เขา
เออเว้ย
ต้องมีอะอะอะ
อะอะลูกคอเย็นจิต
แล้วถ้าไม่มีอะอะอะ
เย็นตาโฟ
จะรู้ได้ยังไงว่าจะอะหรือไม่อะ
อาจารย์นี่สอน
อ่าจะสอนยังไง
อย่างนี้ธรรมดา
อ๋อธรรมดา
ทำไมสั่นอย่างนี้เมื่อไหร่ อะอะ จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุงจากเมืองกรุงลุยลา
โอ้โหไม่น่าเชื่อนะเห็นไหม ลูกคอไปตามใบไม้เลย
จะลองเรียนดู
สอนได้แน่นะ
ไม่เขาสอนนี่ผมจะลองเรียนดู
ก็เขาสอนได้
ธรรมดา ลูกคอ จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุงจากแดนทุ่งลุยละ ใจอย่าพูดบ้านเกิด
เฮ้ยเป็นเร็วนี่หว่าเรียกคนเรียกคนเรียกคน จากอีสานบ้านนามาอยู่กูจากกทุ่งลุยลายอ้าวโอ้กำลังมันเลยพี่โอ้
เรียนด้วยอาจารย์ อ่า
ร้องก่อน
เนื้อเพลงไปใส่วะร้องสักก้อนสักก้อนไปอ่อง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  มึงเนี่ย จากอีสานบ้านมาสู่เมืองกรุงจากแดนทุ่งลุยลายแต่อย่ากูว่าเด้อพี่เกิดกาบ่ได้ไม้จากจอจากคืนนอน ละเมออาวรณ์นั่งนอนป่าก็ยังอาวรณ์ไม่มีผู้ใดละสนใจสันบา ผู้ใดละสนใจสันบา ดอกจันที่นอนดอกจันจงลุยลายไอ้ชก
โอ้ยหัวหลุดหัวหลุดโอ้ย
อย่าสอนทารุณดิ
โอ้ยลูกคอมากมายเรียนไม่คนนะ จากอีสานมานามาอยู่กรุงจากแดนทุ่งลุยลาย
เฮ้ยหาอะไรเฮ้ยหาอะไรอ่ะ ยิ้ม
เอ้ย อันนี้
โอ้ย
โตโตทำไมไม่ปอกเปลือกด้วยวะ
คิดว่าอะไรอ่ะ
นึกว่าลิ้นจี่
เออ
ยังไงใช้ได้ไหมฮะแต่ละคนลูกศิษย์
นี่คือการเล่นลูกคอ
อ่าใช่
ถ้าการรัดคออย่าง
เออรัดคอยังไงก็มีแต่ลูกคอคอรัดอะไรอย่างนั้น
อย่างเขาร้องเราเยอะสมัยสมัยก่อนเคยฟังไหม
ร้องไง
ลมเอ่ยเจ้าหอบลากมาให้ไกล
ให้ไกล
จงพัดกลับไป
กลับไป
เพราะดวงหรือไทยและข้าไม่ต้องการ
ข้าไม่ต้องการข้าไม่ต้องการ
ข้ากูก็ไม่ต้องการมึง
มายืนทำอาหารเลยเขาไม่ต้องการมึง
ให้รู้จักสูงกลางต่ำมั่ง
แล้วจะ
สูงกลางต่ำเนี่ย
ไหนไหนลองลอง
เวลาชูสูงให้ร้องสูงภาษาน่ะลมเอ่ยหอบลากมาให้ไกลไกลไกลจงพัดกลับไปกลับไปเพราะดวงหรือไทยและข้าไม่ต้องการข้าไม่ต้องการอย่างเงี้ย
อ๋อโอเคโอเคได้เลยอาจารย์สอนช่วงนี้ได้
ลมเอ่ยเจ้าหอบลากมาให้ไกล
ตับแก
แกตับพ่อมึงดิ มีแล้วตักแก
ไม่ทำเสียงไม่ให้เหมือนอาจารย์ไง
กลับไป
อ๋อกลับไปกลับไปไม่ใช่ตับแก
ลมเอ่ยเจ้าหอบลากมาให้ไกล
กลับไป
ต้องพัดกลับไป เพราะดวงหรือไทยและข้าไม่ต้องการ
ข้าไม่ต้องการ
ข้ากลัวรักลวงกลัวรัก
จะกินสงสาร
กลัวรัก
จะทรมานดวงวิญญาณจะต้องโหยหา
พ่อมึงตั้งศาลาไหนอ่ะ
บอกเขาที่จะได้ช่วย
สอนยากสอนเย็นนี่มึงอ่ะ
จริงเลยมันยังไงฮะช่วยอธิบาย
ชูสูงให้ร้องสูงชูกลางให้ร้องกลางชูต่ำให้ร้องต่ำดูปลายไม้หูแดงๆนี่
มันยังไงฮะ
ชูสูงก็เสียงสูงชูกลางก็เสียงกลางชูต่ำก็เสียงต่ำ
อ่าอ่า
ภาษาอย่างนี้เขาเล่นลูกคอ
โอ้
คุณจะร้องเพลงอะไรมาวัดใจกัน
ผมร้องสุรพลป่าซาง
คุณร้องป่าซางผมชูสูงก็ร้องสูงชูกลางก็ร้องกลางชูต่ำก็ร้องต่ำ
อ้าว
ภาษาอย่างนี้ลูกคอผมไม่บอกว่าจะสูงจะกลางตะกำดักให้ถูกแล้วกัน
อาจารย์ไม่บอกแล้วจะรู้ได้ยังไง
ดูกันแล้วเกตดูสายตา
ดูไหมเอาเอง
รถนี่
โอ้ป่าช้างที่แดนน้ำล้างนี่ช่างมีหมดจะได้ไปเยือนที่จะเตือนลืมได้สักคนใครว่าป่านี่มีหมดจดหัวใจให้พี่ไปพา ขออนุญาตไปห้องน้ำก่อนนะ
ไวยพจน์สูงกลางต่ำแอะแอะ ตั้งแต่หลังซีดไปจนติดตามตาอีทพหลโยทิศที่ของไม่น้อยแต่ข้าตาวาตาล้านแห่งน้อยปากนิจมุกตายแม่นะร้อยพวงมาลา
ลองน้ำคนครับสูงกลางต่ำลูกคอ รอพี่มันจ้าคนที่ไหนแล้วจากบ้านจากพ่อและแม่ พวกจะแง่คอยวัดมา จากไปมาไล่บ้านมาจากบุกนา
นี่แหละมันเป็นพลังของข้าวเหนียวกับตัวพี่น้อง
โอ้ยลูกคอมากเรียนด้วยคนครับสูงกลางต่ำสิบเอ็ดไฮโล ลูกคอลูกคอ โผนเลยคนเวียนโผนผู้น่าสงสารผู้วัดทยานเรือบอกมาแล้วก็มาไปว่าบอกไป ทำไมมันมันสูงจังนะครับ
สูงพ่อกูเป็นตะคริว
จังหวะไม่ดี
เรียนด้วยสูงกลางต่ำ ปิดไฟใส่ก่อน ปิดไฟใส่ก่อนจะเข้ามุงนอนยิ่งดึกไปนะ
โอ้ย ดีว่าจับทันนะ ไม่งั้นยัดเครื่องขยายเลยนั่นน่ะ ดูดิคนช่วยไหมเป็นตอตะโกเลยเห็นไหม
โอ้ยอะไรกันขนาดนั้น
เชื่อว่าร้องเพลงกันเก่ง คุณชอบเพลงใครเพลงมันเลยนะ ประสาทความไวลูกคอใช้ได้เสียงสูงเสียงกลางเสียงต่ำใช้ได้อยากจะถามว่าเพลงที่คุณชอบที่สุด
นี่แหละสุรพลนี่แหละฮะ
นักร้องที่ชอบที่สุด
สอนเพชรสอนสุพรรณ
นักร้องที่ชอบ
พรศักดิ์ทองแสง
คุณชอบใคร
อลิสมัย
หน้าอย่างกับเผือกไฟไฟพ่องอริสมัน คุณ
ชายเมืองสิงห์
ถ้าบอกว่าชายเมืองสิงห์พร้อมร้อง
นั่นอะไรนั่นอะไรนั่นนั่นอะไร จดหมายใครใครส่งไปถึงเธอ หลอกตอนเล่นเห็นฉันเป็นคนเซอ รักเธอลงเธอจนเจ็บจริงหัวใจ
ใช้ได้ อลิสมัน
หลอกกันพอหรือยัง
มึงน่ะหลอกเขาไม่ได้เขาหลอกมึง พรศักดิ์
เมื่อรักที่ถูกลอยแพ้ดวงมันเลยแย่กัน ใหญ่
สอนเพชร
ไอ้วางตายแน่ตายแน่ วาง
มึงก็ตายก่อนในหวังอีก สุรพล
โอ้ป่าสวง
เพลงใครเพลงมันจำไว้ นับหนึ่งสามไม้ตรงปากใครคนนั้นร้องดนตรีพร้อมมา ไอ้เทพกูมีพระนะมึง มึงเข้ามาใกล้กูเฟี้ยงในพระหัวแตกเลยมึงเลย
ไหนพระมึงยี่ห้ออะไร
พ่อในพระยี่ห้อเลยพระวัดไหน ปากน้ำรุ่นสาม
กินน้ำมันมากไหม
มีแล้วพระกินน้ำมันไหม ไม่ใช่เครื่องรถดนตรี
โอ้ป่าสาง ที่แดนความหลังนี่ช่างมี
เมื่อรักที่ถูกลอยแพ้ดวงมันเลยแย่กันใหญ่ อกละพี่แทบแตกตายเพราะรักพี่พายถูกใจเป็นแผลไอ้วังตายแน่ตายแน่วางไอ้วังตายแน่ตายแน่ วาง นั่นอะไรนั่นอะไรนั่นอะไรจดหมายใครใครส่งไปถึงเธอ หลอกตอนเล่นเห็น ถึงแล้วคนนี้มาปล่อยรัก ไอ้วางตายแน่ตายแน่วาง
เพียงได้เห็นสาวเจ้าเพียงครั้ง
อาทาน
ทำไมอ่ะ
กูนึกไม่ทันแล้ว
นึกไว้ดิเพลงมึงอ่ะ
ใช่ไม่ได้พอใช่ไม่ได้พอ
ไอ้วางตายแน่ตายแน่วางไอ้วางตายแน่ตายแน่ ไอ้วาง
เพียงได้เห็นสาวเจ้าเพียงครั้งเดียวหัวใจโน้มเหนียวรักเดียวแต่เจ้า
ถึงแล้วคนดีมาปล่อยรักพี่ลอยแพ
ใช่ไม่ได้พอใช่ไม่ได้พอ
แล้วนั่นอะไรนั่นอะไรนั่นอะไร จดหมายใครใครส่งไปถึงเธอ หลอกตอนเล่นเห็นฉันเป็นคนเซอร์รักเธอลงเธอจนเจ็บจริงหัวใจ
ที่อ่านจดหมายใจหายรักกัน ช่วยไม่ได้พอช่วยไม่ได้พอ
ถึงแล้วคนนี้มาปล่อยรักพี่ ลอยแพ เลยหันหลังไม่แลก็ได้ยินแต่ที่รอ
เสียงดวงไปถึงซาอุ จะบรรเลงหาพ่อมึงเหรอ ยกมือสา ช่วยไม่ได้พอช่วยไม่ได้พอ
ไอ้วังตายแน่ตายแน่ไอ้วังไอ้วังตายแน่ตายแน่ไอ้วัง ไอ้วังเป็นคนขับล้อ
เหยียบหมดไม่บรรยะบรรยังเหยียบเข้าไปในป่าซาง
ที่แรกความรักมีช่างมีหมด ถึงแล้วคนดีมาปล่อยรักพี่ ลอยนั่นอะไรนั่นอะไรนั่นอะไรจดหมายใครใครส่งไปถึงเธอ หลอกตอนเล่นเห็นฉันเป็นละคนเธอรักเธอหลงเธอจนเจ็บจริงเอาหัวใจ
ช่วยไม่ได้พอช่วยไม่ได้พอ ไม่ได้แดกกูแล้ว
ถึงแล้วคนดี
มาปล่อยรัก ลอยแพะ ช่วยไม่ได้พอช่วยไม่ได้พอ
ถึงแล้ว
ช่วยไม่ได้พอช่วยไม่ได้พอ
ถึงแล้ว
ใจไม่ได้พอใจไม่ได้พอ
ถึงแล้ว
ใจไม่ได้พอใจไม่ได้พอ
ถึงแล้ว
โอ้ยส่งคนอื่นมาสิตัวเอง
ทำไมอ่ะ ดีมากทุกคนร้องเพลงได้หมดผมเชื่อใจได้